ครับ ผมก็จะพามาชม วัตถุมงคลนะครับ นี่ก็เป็นเหรียญอายุยืนรวยรวย ของหลวงปู่ฉิมพลีธรรมวโร อายุ 126 ปี จังหวัดเลยครับ ตอนนี้ มาดูข้างในกันครับ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ ตัวนี้เป็นเนื้อ 3K นะครับ เป็นเหรียญเนื้อ 3K เป็นเหรียญอายุยืน ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้ มีตอกไว้ตรงนี้ แล้วก็รันหมายเลข ตัวนี้เป็นหมายเลข 362 ใบหน้าก็จะประมาณนี้ เป็นเนื้อ 3K เป็นเนื้อเงินทอง เงินทองแล้วก็นาค เป็นเหรียญรุ่นอายุยืน ข้างหลังก็ จะเป็นแบบนี้ ก็จะเขียนไว้ว่า หลวงปู่ฉิมพลีธรรมวโร อายุยืน 226 ปี ครับ วัด วิชัยรวมมิตร จังหวัดเลย ก่อสร้างปี 2562 เป็นตัวนี้เป็นเหรียญรุ่น แรกนะครับศิษย์สร้าง ศิษย์สายบุญสร้าง ถวายหลวงปู่ ครับ ก็เป็นเหรียญที่มีความสวยงาม อีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นเนื้อ 3K มีความสวยงาม ในตัวเหรียญ ครับ ครับก็ประมาณนี้ครับ